แผนการก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับว่าการเป็นอันดับหนึ่งเนี่ยมันไม่ใช่แค่สร้างแพลตฟอร์มการซื้อขายครับเราต้องมีแพลตฟอร์มนี้มันต้องมีประสบการณ์ที่ดีครับที่คนใช้ง่ายๆคนใช้ได้สะดวกไม่สะดุดนะครับแล้วก็มีการสร้างแล้วคริปโตเนี่ยมันคือการทำ community ครับการสร้างคนที่ชื่นชอบแล้วช่วยผลักดันตรงนี้ด้วยกัน กลยุทธ์ของเราคือการทำ Marketing แบบ Community ทำเป็น Referral Program จะจัดงานอีเวนต์ต่างๆ เพื่อให้คนมาไม่ใช่ว่ามางานอย่างเดียวมาเพื่อเรียนรู้ว่ามันคืออะไรครับการที่เราเรียนรู้เนี่ยเขาสามารถไปศึกษาแล้วมาลงทุนแล้วก็ซื้อขายสินทรัพย์ดิจิทัลแล้วไปบอกต่อกับเพื่อนๆได้อีกครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะทำเนี่ยคือการสร้าง Community อาจจะมีอีเวนต์อาจจะมีแคมเปญอาจจะมี ของรางวัลต่างๆเพื่อกระตุ้นให้เขามาลองใช้ครับแล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดคือ มีฟีเจอร์ใหม่ๆครับหลายๆอย่างที่ เราคิดว่ามีฟีเจอร์ที่ดีๆของ Binance ในอนาคตที่เราสามารถนำมาใช้ที่เมืองไทยได้ ผมก็จะมีความตั้งใจว่าเอามาให้เป็นแพลตฟอร์มที่มีฟีเจอร์ที่เยอะที่สุดมีเหรียญเยอะที่สุดแล้วก็แตกต่างจากคู่แข่งของเราครับ เพราะเราก็ตั้งใจว่าค่า fee ครับ price ค่า fee เนี่ยมันเป็นอุปสรรคหนึ่งของการซื้อขายใช่ไหมครับผมเชื่อว่า และตอนนี้ ราคาคู่ซื้อขายของเราตอนนี้คืออยู่ที่ 0.1% ทุกคู่เหรียญครับปกติแล้วคู่เหรียญไทยบาทอยู่ที่ 0.25 ตอนนี้คือ 0.1% ทุกคู่เหรียญเป็นโปรโมชั่นครับก็เชื่อว่าการที่มีค่าธรรมเนียมที่ต่ำลงเนี่ยมันจะลด hurdle ของคนที่จะมาลองซื้อมาลองใช้งานดูนะครับเราก็ตั้งใจว่าเราไม่อยากเข้าไปเป็น price war ไปแข่งขันด้วย price นะครับเราอยากจะแข่งด้วย service ด้วย product นะครับแต่เบื้องต้นเนี่ยผมคิดว่าการที่มีราคาที่ น่าสนใจ ค่าธรรมเนียมที่ competitive เนี่ยจะสามารถช่วยดึงลูกค้าของเราและสร้างความน่าสนใจให้กับแพลตฟอร์มของเรา สิ่งที่ขาดในประเทศไทยใช่ไหมครับ ผมว่าก็ of course สิ่งที่ตัวหลักๆคือการเทรดถูกไหมครับ หลายๆคนก็คือเทรด ซื้อขายทั่วไปใช่ไหมครับแต่ว่าเขารู้หรอว่าสิ่งเหล่านี้คืออะไรใช่ไหมครับ มีโปรเจกต์เหรียญใหม่ๆมาเหรียญเหล่านี้ทำอะไรใช่ไหมครับสิ่งที่เราจะทำคือเราอยากทำงานกับ partner เวลามีเหรียญใหม่มาเราจะ เชิญเจ้าของเหรียญมาให้สัมมนาว่าเหรียญนี้คืออะไรมีประโยชน์อะไรนะครับเพื่อสร้างความรู้ ไม่อยากให้เหรียญมันเป็นเพื่อการเก็งกำไรอย่างเดียวนะครับสิ่งที่อยากจะทำคืออยากจะ โรดโชว์เลยกับนักเรียนนักศึกษาหรือไปทำ corporate ต่างๆเพื่อให้เขารู้ว่าเอ้ยสิ่งที่สินทรัพย์ดิจิทัลคืออะไรกันแน่นะครับ และความรู้ตรงนี้เนี่ยที่ไม่ใช่ว่าเป็นแค่สินทรัพย์เพื่อเก็งกำไรเนี่ยผมว่ามันจะสร้างประโยชน์ให้กับ ผู้ประกอบเองอุตสาหกรรมเองใน long term ที่บอกสื่อไปคือประมาณภายใน 2 ปีครับแต่เป้าภายในของผมก็คงจะเร็วกว่านั้นมากๆครับก็ช่วยติดตามกันด้วยนะครับ